เปิดนาทีจ๊ะเอ็มตั๊กแตนเผชิญหน้ากันบนเวทีหลังจบดราม่าแทรกคิว แห่คอมเมนต์สนั่นหมดปัญหาลัดคิวก็ขึ้นพร้อมกันไปเลย จบไหมจ๊ะเอ็มตั๊กแตนขึ้นเวทีเดียวกัน แห่ส่องชัดๆพลิกมาก จากกระแสดราม่าร้อนแรงวงการลูกทุ่งแทรกคิวไม่แทรกคิว เจ้าภาพออกมายอมรับผิดแล้ว ด้านลำไยไหทองคำก็แจงหลักฐานชัดๆ ว่าตัวเองก็ไม่ได้แทรกคิว แต่ยังเป็นที่จับตาวงการลูกทุ่งล่าสุดยังมีคลิปจ๊ะนงผณีขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่สุพรรณบุรี ปล่อยโฮร่ำไห้พร้อมทั้งบอกว่าใครทำอย่างไรขอให้ได้อย่างนั้น อย่างไรก็ตามใน TikTok ค่ะก็ยังมีการแชร์คลิปชมคลิป พร้อมแคปชั่นว่าจ๊ะเอ็มตั๊กแตนขึ้นเวทีเดียวกันทำเอาหลายคนไปส่องให้ชัดๆก็เพิ่งจะรู้ทำเอาแห่คอมเมนต์แซวรัวๆเพราะแต่ละคนคบซะเหมือนเลย อาทิกดเข้ามาดูนึกว่าตัวจริง ตอนแรกนึกว่าตัวจริง เหมือนมากหมดปัญหาลัดคิวก็ขึ้นพร้อมกันไปเลย เอ็มก็เหมือนไปไหม นี่ก็ดูตั้งนานเพิ่งรู้ว่าคอฟ พี่เอ็มเหมือนมากเลย ฮาตั๊กแตนสมัยนั้นใช่เลย ตะวันแดงทันทุกสถานการณ์ไวกันจริงๆ เอ็มเหมือนมากโอ้ยเราก็นึกว่าเขาดีกันแล้ว แทรกทำไมขึ้นพร้อมกันจบๆ ขาดลำไยอีกคนเป็นต้น